ว่าให้ใช้พันธุ์อะไรนะครับ ที่เหมาะสมที่สุดหรือว่าพันธุ์ที่ราชการแนะนำอาจารย์ช่วยบอกชื่อด้วยครับ
ครับ ก็ถ้าเป็นดินทรายเนี่ยก็ถ้าอยากได้แป้งดีอย่างเกษตรศาสตร์72ถ้าแบบพื้นๆเลย KU 50 อึดสุดแต่ว่ามันผลผลิตมันก็อาจจะต่ำไปแล้วเกษตรศาสตร์72ห้วยบง90เนี่ยได้ทั้งเหนียวทั้งทราย ใหม่ๆเลยนะเอาใหม่ๆแล้วกัน ห้วยบง90นะห้วยบง100เนี่ยตอนนี้ก็แรงมาก ได้ทั้งทรายทั้งเหนียวแต่ว่าตอนนี้พันธุ์หายากก็ยังไม่อยากแนะนำเอาว่าห้วยบง90เนี่ยได้ทั้งทรายทั้งเหนียวทั้งทรายแป้งดีเกษตรศาสตร์72ทั้งเหนียวทั้งทรายผมที่ผมทำเนี่ยรูปเมื่อกี้ที่ผมยกกับทรายจัดที่ทรายจัดๆเลย ก็ให้เห็นแล้วว่าได้แป้งไม่แตกต่างแต่ว่าแถวลพบุรีดินเหนียวดำก็แป้งดีมากครับเกษตรศาสตร์72นะครับ คือตัว KU 80เนี่ย ก็ดีแต่มันมีปัญหาเรื่องต้นเล็กแล้วคุมหญ้าไม่ค่อยดีแล้วก็ต้นก็แพง นะครับส่วนระยอง72เนี่ย คือถ้าปลูกดินทรายผลผลิตดีขายมันรวมได้แป้งไม่ดีแต่ถ้าปลูกดินเหนียวผลผลิตดีแป้งดีก็พวกเราก็ไปเลือกเอาเพราะตอนนี้ลานมัน ความเป็นโชคดีตอนนี้คือมีวัดเปอร์เซ็นต์แป้งแล้วเราต้องเลือกเพราะว่า เปอร์เซ็นต์แป้งมันไม่โกงเพราะว่ามันเป็นดิจิตอลอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะ เลือกพันธุ์ที่มีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงสมมติเราได้5 ตัน แป้ง30เขาบอกซื้อ3 บาทเราก็ได้3 บาทแต่ถ้ามันรวมมันก็อยู่ประมาณเนี้ยซื้ออยู่ประมาณ1,500 1,700 1,800อยู่เงี้ยเราเสียโอกาส นะครับพันมี ตอนนี้ระยอง15ก็มีอีกนะครับผมตอนนี้คือ พันธุ์พวกนี้ยิ่ง อยู่ตอนนี้ยังหายากอยู่แล้วแต่ตอนนี้มันปัญหาก็คือแหล่งพันธุ์ที่จะซื้อเนี่ย ครับมันเป็นใบด่างเยอะ คือ ผมไม่รู้จะไปหาแต่ตอนนี้คือถ้ามีอย่างดินเหนียวแดงนะครับผมแนะนำให้ใช้ระยอง72เหมาะที่สุดแล้ว นะครับเหมาะแล้วก็ทั้งผลผลิตแล้วก็จัดการง่ายครับผม
ครับอาจารย์ครับ ผมเองเป็นผู้ประกอบการซื้อมันสำปะหลังด้วยนะครับแต่จริงแม่บ้านผมซื้อแต่ผมเองไม่ได้ทำผมทำไร่
ครับ ครับ
จะเห็นว่าแปลงไหนที่เป็นดินเหนียวก็ที่ทางพื้นที่ที่เป็นดินเหนียวก็อยากเอามันมาขายก็จะได้สูงเป็นเปอร์เซ็นต์ 30 กว่าก็มีซึ่งเป็นระยอง9ของอาจารย์ปลูกก้านสีเหลืองนะครับ
ครับ ครับ อ่า
ก็จะได้แป้งกันแล้วก็คนที่พี่สองคนเนี้ยเขาก็จะปลูกทางพุน้ำร้อนก็เป็นดินสีแดงเหมือนกันก็จะได้แป้งสูงเหมือนกันซึ่งเป็นพันธุ์ที่แบบปลูกดินทรายแล้วมันจะไม่มีแป้ง แต่ก็น่าเสียใจสำหรับคนพื้นที่แล้วก็ชาวไร่มันนะครับเพราะว่า
อืม
สมมติว่า พอได้พันธุ์มันมาบอกว่าไงรู้ไหมฮะ โอ้โหพันซัดดำอย่างเงี้ย
อ๋อ
พันนู่นพันนี่พันนี่พันนั่น
ครับ
อะไรนะอีเหลืองน้อยบ้างอีเขียวปดนี่บ้างไอ้นู่นไอ้นี่ผมบางทีก็พูดตามกันจริงๆก็ไม่ใช่ชื่อพันธุ์จริงๆของมันหรอกแต่ผมก็พยายามบอกว่าไอ้พันธุ์พวก81
ครับ
87อะไรเนี่ยเป็นพันธุ์ที่เขาเอาทิ้งแล้วคนงานเขาไม่ทิ้งหรือว่าเขาเก็บเอามาขายพันธุ์ให้เราซึ่งเป็นพันธุ์ที่ไม่รับรองพันธุ์ซึ่งกรมวิชาการเกษตรบอกว่าถ้าเกิดพันธุ์พวกนี้ถ้าเกิดจะไปขอรับขึ้นทะเบียนเกษตรแล้วบอกว่าพันธุ์นี้พันธุ์นี้ถ้าเกิดพันธุ์ที่ไม่รับรองพันธุ์เนี่ยทางราชการหรือว่าเกษตรหรือว่าเกิดภัยพิบัติเนี่ยเขาจะไม่รับรองหรือว่าจะไม่จ่ายเงินชดเชยช่วยเหลือเขากัน
โอ้ โอ้ใช่
ใช่ไหมอาจารย์
ก็ยิ่งเนี่ยตรงนี้ทางฝากทางน้องกรมส่งเสริมนะครับต้องบอกพี่น้องว่าอย่าปลูกอะครับผม เพราะว่าตรงนี้ผมอยู่ไกลไม่สามารถที่ อันนี้คือให้เห็นเนี่ยคือระยอง9เมื่อกี้ผมลืมไปก็ตัวนี้ก็ใช้ได้ครับผมระยอง9แป้งผมก็ 34% นะ ที่ให้ดูเนี่ยลืมไปอันนี้ก็ใช้ได้ก็พันธุ์ดั้งเดิมพันธุ์เดิมต้นก็อย่างยาว ต้น เนี่ย300ต้นก็ได้ไร่หนึ่งแล้วนะแล้วก็หาซื้อง่ายราคาก็ถูกแล้วก็ทนด้วยทนใบด่างครับ มันอยู่ที่ดิน มันไม่ได้พี่ผมบอกอะครับเนี่ยอยู่ที่ดินเนี่ยผมก็ทำ8 ตัน9 ตันครับครับ 8-9 ตัน
ครับอาจารย์พอดี จากคุณมิยากินะครับเขาบอกว่าอาจารย์คะพวงเพชรที่ยอดสีม่วงเข้มมีชื่อทางวิชาการ
ไม่มี ครับ ครับ
อาจารย์ฝากพูดย้ำนิดนึงพวงเพชร
พวงเพชรนะครับพวงเพชรก็จะมีปลูกมากทางอีสานทางกาฬสินธุ์ทางอุดรบางอำเภอ ครับทำไมผู้จัดการโดม น้องเบิร์ตเนี่ยอยู่ที่อุดรเนี่ยทำไมปลูกระยอง72ทำไมปลูกห้วยบง90ห้วยบง เกษตรศาสตร์72หรือระยองห้วยบง80ทำไมไม่ปลูกพันธุ์พวงเพชร พวงเพชรแป้งมันจะอยู่มันเขาบางคนก็บอกผลผลิตดีมันดีเป็นบางแปลงอะครับผมนะบางแปลงแล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งก็ดีเป็นบางแต่เปอร์เซ็นต์แป้งส่วนใหญ่จะไม่เกิน25ครับผม
อาจารย์พูดนิดนึงครับว่าไม่ใช่พันธุ์ทางการ
ครับ
พอดีมีคำถาม
พวงเพชรเป็นพันธุ์ไม่ใช่เป็นพันธุ์ที่ทางราชการแนะนำก็เป็นเหมือนน้องแบมนะครับเหมือนได้ซัดดำเหมือนแขกดำ นะครับเหมือน เกล็ดมังกรอะไรพวกนี้เป็นพันธุ์ที่แบบเราตั้งชื่อกันเองนะครับ ครับ ตอนนี้ อย่างดินเหนียวแดงเมื่อกี้ผมก็ลืมไปนะระยอง9ก็ใช้ได้นะครับผมระยอง9ก็ที่อาจารย์ทำอยู่นะ ก็ถือว่าโตเร็วแล้วก็ต้นพันธุ์ก็ ผมว่า300ต้น300ต้นก็ปลูกได้ไร่หนึ่งแล้ว นะครับแล้วก็ค่อนข้างต้านทานกับใบด่างด้วย นะครับ มีใครปลูกไหมครับระยอง9นะ พันเนี่ยทางชลบุรีวันก่อนผมขอไปปลูกที่โครงการพระราชดำรินะครับขอจากทาง ศูนย์วิจัยพืชไร่ระยอง มานะครับก็ขอมานิดหน่อยจะปลูกเนี่ยรอฝนเหมือนกัน ตอนนี้ถ้าแหล่งซื้อเนี่ย ที่ปลูกมากตะวันออกระยอง9นิยมมากครับผมก็ทั้งทรายทั้งนี้แป้งดี ครับที่ผมเห็นนะคือเพราะที่ตะวันออกเนี่ยทรายจะเยอะ เยอะเพราะว่าก็ปลูกมากเกษตรกรเล็กคอมเมนต์มาเลยว่า ศูนย์วิจัยพืชไร่ระยองที่จะทำพันธุ์แจก เกษตรกรต้องการระยอง9เพราะแป้งดีครับผมอันนี้ ปลูกได้ทั้งทรายเพราะว่า ชลบุรีระยองส่วนใหญ่จะเป็นดินทรายครับผมไม่มีดินเหนียวเลยก็ปลูกระยอง9เป็นหลักครับ
ครับ ไหนๆก็คุยกันแล้ว
ครับ
ก็ฝากเพื่อนๆที่ทำไร่มันด้วยกันทั้งทุกท่านเลยนะครับ ปีนี้ผมพยายามจะซื้อพันธุ์มันพวกนี้มาแล้วก็มาขยายเอามาปลูกไว้กับตัวเองนี่แหละครับ
โอ้
แล้วก็
ครับ
ถ้าปีหน้า ถ้ายังหาพันธุ์พวกนี้ไม่ได้ก็มาหาที่บ้านผมนี่ก็ได้ มาหาที่พี่หมูก็ได้
ครับ
คือผมจะปลูกสองพันธุ์หลักๆคือระยอง9กับระยอง11ครับ สองอย่างครับ
อ๋อระยอง11
เพราะว่าบ้านผมเองที่แม่บ้านผมจะซื้อมันสำปะหลังตอนนี้ซื้อวัดแบงค์ที่ 30% ซื้อ 3,300 บวก200ครับเป็น 3,000
3,400
3,500 ใช่ครับใช่ครับ
3,500 ละไหม เราทำได้ ใช่ไหมตอนนี้คือสมัยก่อนที่ผมเจอพี่ผู้ใหญ่เนี่ยเราซื้อแต่มันรวมกันเนี่ยคนเมืองกาญก็ถูกเอารัดเอาเปรียบมาตลอด นะเฮียเล็กก็บอกว่าดีเดียวเฮียเล็กรวยอยู่คนเดียวใช่ไหม <laughs> ผมตอนแรกผมเฮียเล็กอ่ะที่ทำมันเส้นผมก็บอกให้แกมาวันนี้ผมก็มาที่เมืองกาญตั้งตลอดวันนี้เป็นโอกาสดีที่มีลานมันที่มาซื้อเปอร์เซ็นต์แป้ง เราก็เลือกได้นะครับผม ครับคือ ถ้ามีรถถ้าจะซื้อ